ถ้าพูดถึงคณะวิศวะแล้วเนี่ย ทุกคนมักจะนึกถึงอะไรกันคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพักก่อนเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาใน topic เกี่ยวกับคณะวิศวะอีกแล้วค่ะ คิดว่าคงจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเปิด item ของชาววิศวะกัน ตอนนี้นะคะเราก็จบปี 3 แล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่ปี 4 นะคะ เราก็อยากจะมาอวดเพื่อนๆนะคะว่าระยะเวลาที่เราเรียนในคณะวิศวะเนี่ย เราได้ item อะไรมาไว้ในครอบครองนะคะทุกคน ไม่ใช่แค่ในคณะวิศวะ คณะอื่นๆก็ตามที่เขาจะมีแบบว่า item ที่เป็นแบบว่า สิ่งของสำคัญของแต่ละคณะนะคะ เราจะต้องผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าเราต้องผ่านกิจกรรมอะไร เราต้องทำอะไรถึงได้ item นั้นมานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มที่ item แรกกันเลยก็คือ นี่ค่ะทุกคน ที่ใส่อยู่ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเสื้อเลือดหมูนะคะ หรือว่าเสื้อวิศวะนั่นเอง ส่วนมากเนี่ยก็จะเรียกว่าเสื้อเลือดหมูนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเราก็ไม่ต้องผ่านกิจกรรมอะไรเลย คือจำได้ว่ามารายงานตัววันแรกเราก็ได้ไปลองซื้อเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็ลองไซส์แค่จ่ายเงินก็สามารถรับเสื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ เสื้อเลือดหมูเนี่ยจะเป็นเสื้อที่ตอนทำกิจกรรมตอนปีหนึ่งน่าจะได้ใส่บ่อยที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องซื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มีความสำคัญก็คือเราจะต้องใส่วันวิ่งเกียร์นะคะ detail ก็จะมีเป็นเกียร์แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของมออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี บางครั้งเนี่ยแต่ว่าน้อยมากๆนะทุกคนเราก็จะใส่เสื้อเลือดหมูไปเรียนในคลาสก็มีนะคะสำหรับวันที่ตื่นสาย สามารถใส่ได้นะคะแบบในคลาสใหญ่ๆที่อาจารย์เขาไม่ได้ซีเรียสมาก โอเคไหนๆเราก็เกริ่นถึงงานวิ่งเกียร์ไปแล้วนะคะ item ต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเกียร์นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเรียกว่าเกียร์มอนะคะ อันนี้จะได้รับตอนปีหนึ่งเลยนะคะ ก็คือต้องผ่านกิจกรรมวิ่งเกียร์ก็จะได้รับเกียร์นี้มานะคะ วัสดุของเกียร์มอนะคะ ก็จะเป็น คิดว่าก็เป็นโลหะธรรมดานะคะ ไม่ได้มีน้ำหนักมาก มีสีเป็นสีทองทองนะคะ คืออันนี้ไม่รู้ทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราอะได้ยินจากรุ่นพี่หลายคนมากๆก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่มทสนะคะ ว่าที่มทสเนี่ยเกียร์คณะวิศวะสวยมาก เราก็ไม่รู้หรอกว่าสวยยังไง เพราะเราก็ไม่เคยเห็นแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเกียร์ของมออื่นๆด้วย อันนี้เราก็ไม่รู้นะ มี detail ที่ไม่ใช่เกียร์ธรรมดาทุกคน detail ก็คือเขาจะมีย่าหมูคือตาสัญลักษณ์ของมออยู่ตรงกลางของเกียร์นะคะแล้วก็จะมีเขียนข้างล่างว่าเกียร์สุรนารีนะคะสำหรับเกียร์มอ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ตอนปีหนึ่งนะคะ คืองานวิ่งเกียร์แล้วก็ได้รับเกียร์จากรุ่นพี่ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรุ่นพี่ปี2นะคะ คือเขาก็จะให้ตัวแทนของแต่ละสาขา เป็นตัวแทนมอบเกียร์ให้น้องๆ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเข้าสาขาอะไรก็ให้เราไปรับเกียร์กับพี่สาขานั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็เลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะรับเกียร์กับรุ่นพี่สาขาอะไร เพราะว่ายังไงเหมือนเราก็เข้าแถวแล้วเราก็ตรงกับพี่คนไหนเราก็รับเกียร์กับพี่คนนั้นอยู่ดี ประมาณนี้นะคะสำหรับ เกียร์ของมอนะคะ อันนี้ไม่รู้ทุกคนรู้หรือเปล่านะคะว่าที่มทสเนี่ยนอกจากเราจะได้เกียร์ของมอแล้ว เรายังจะได้เกียร์ของสาขาด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันว่าที่มทสเนี่ยตอนปีหนึ่งเราจะยังไม่สังกัดสาขาเนาะ เพราะงั้นเราก็เลยได้เป็นเกียร์ของเกียร์มอที่เป็นเกียร์รวมก่อน พอเข้าสาขาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการได้รับเกียร์ของสาขาอีกนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเกียร์สาขาเรานะคะ อันนี้เพิ่งได้มาประมาณครึ่งเดือนนะคะ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีพิธีบายศรีของสาขาค่ะ แล้วเขาก็จะให้เกียร์เรา แต่ว่าปีนี้มันก็อุบิเหตุหลายๆอย่างโควิดด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็พี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปฝึกงานแล้วด้วย จริงๆแล้วน่าจะได้รับประมาณตอนเทอม1เลย ตอนปีเรานี่คือปี3เทอม3แล้วนะคะ ถึงได้รับ โอเค แล้วก็มาดูหน้าตาของเกียร์สาขาชัดๆอีกทีนะคะ นี่นะคะ เกียร์ของสาขาก็จะมีตาของสาขา แล้วก็มีเกียร์ล้อมรอบอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูป เขาจะเรียกว่าค้อนธรณีอะทุกคน แล้วก็จะมีเขียนว่า SUT แล้วก็ข้างบนจะเป็น Geotech นะคะ ไม่ใช่สีทองเหมือนเกียร์มอแล้วนะคะทุกคน วัสดุเนี่ยเรารู้สึกว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าของเกียร์มอนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินวลีที่บอกว่าเกียร์อยู่ที่ใครใจอยู่ที่เกียร์ใช่ไหม <laughs> เขาก็จะมีการแลกเกียร์กับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางคนเขาก็ใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่าสำหรับเราไม่ได้ใส่นะ เก็บไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ดูเกียร์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูเป็นช็อปบ้างดีกว่า <laughs> ในส่วนของเกียร์นะคะ มีทั้งเกียร์ของมอ แล้วก็เกียร์สาขานะคะ ช็อปเนี่ยก็มีทั้งช็อปมอ แล้วก็ช็อปสาขาเหมือนกันทุกคน เรามาเริ่มดูกันที่ช็อปมอก่อนนะคะ เราตัดตั้งแต่ปี1อะทุกคน เพิ่งมาเริ่มใส่ช็อปน่าจะประมาณเทอม3อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันไปเป็นปกคลิปของพักก่อนเพื่อน EP ที่1อะทุกคน detail นะคะก็จะมีเป็นตาสัญลักษณ์ของมอนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นฟันเฟืองล้อมรอบอยู่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตาสัญลักษณ์ของมอเฉยๆนะคะ แล้วก็ชื่อมหาลัยแล้วก็ชื่อของเรานะคะ ถัดมานะคะทุกคนเป็นช็อปของสาขานะคะ ช็อปของสาขาเนี่ยสีจะเข้มกว่าของมอนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้ใส่ประมาณราวๆประมาณตอนปี3เนี่ยแหละทุกคน ที่แตกต่างกันเลยก็คือตรงกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่สัญลักษณ์ของมอละ จะเป็นสัญลักษณ์สาขาแทนนะคะแล้วตรงนี้เขียนว่า Geotech นะคะ ส่วนอีกด้านเนี่ยจะเป็นเหมือนของช็อปมอเลยนะคะ ตรงท้ายนะคะจะมีชื่อสาขาอยู่นะคะ เป็น Geotechnology นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช็อปมอแล้วก็ช็อปสาขานะคะทุกคน ถัดมานะคะทุกคนอันนี้เป็นเรียกว่าเสื้อยืดของสาขาแล้วกัน ก็จริงๆเสื้อยืดของสาขาเนี่ยตอนสั่งเขาจะมีให้สั่งเป็นสีขาวกับสีดำมาทุกคน เรายังไม่เคยได้เอาเสื้อสีขาวมาใส่เลย ลักษณะก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำปกติเลยนะทุกคน แต่ว่าที่ดูไม่ธรรมดาไปก็คือ ข้างหลังนะคะจะสกรีนคำว่าธรณีค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย ที่มี detail ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะมันจะมีดาวนะคะ รอบๆอยู่ไล่ลงมาอย่างนี้นะคะ ที่บอกว่ามี detail นะคะก็คือดาวตรงนี้นะคะจะมีจำนวนดวงเท่ากับรุ่นของเรานะคะ เราเป็นรุ่นที่25นะคะชาร์ป25เราก็จะมีดาวตรงนี้25ดวง ซึ่งเราคิดว่า detail ตรงนี้ ดูมีอะไรอะถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆที่ไม่มีคนสังเกตแต่ว่าก็มี detail อยู่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเสื้อยืดสีขาวที่เราบอกไปนะคะ จริงๆอะเราคิดว่าเสื้อยืดสีขาวอันเนี้ยน่าจะได้รับพร้อมกับเกียร์วันบายสีของสาขา แต่เหมือนกับว่าโควิดแล้วก็หลายๆอย่างทำให้เราไม่ได้เกียร์พร้อมกับเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์กระดาษมาแทนนะคะ ตั้งแต่ได้มาเราก็ยังไม่เคยแกะเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ ทาดา ก็คือเหมือนกันเดะเลยทุกคน แค่เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาว เหมือนกับตัวสีดำเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วสำหรับ item ของชาววิศวะมทสนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับสาขาอื่นเราไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรแบบยังไงมากกว่านี้ไหม อันนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบาง item เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเสมอว่าซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ อย่างแจ็คเก็ตสาขาเราก็ไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่ามันแพงมากทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็เอา item ของชาววิศวะมทสมาโชว์เพื่อนๆดูกัน ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนแนะนำอะไรกันอย่างนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย